ในห้วงจักรวาลที่มืดมนสุดหยั่งถึง สงครามไร้การสรรเถ้าธุลีแห่งดวงดาวถูกหล่อหลอมด้วยเลือดและเปลวเพลิง ท่ามกลางความโกลาหลนี้ มีเผ่าพันธุ์หนึ่งถูกกล่าวขานกันว่า เก่าแก่ดุจดังตำนาน และยิ่งใหญ่เหนือสรรพสิ่ง พวกเขาคือ Aeldari เผ่าพันธุ์ที่โอวันสรรสร้างให้เป็นดังอาวุธแห่งสรวงสวรรค์ที่ถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับพลังจิตแผ่ไพศาล ปัญญาอันเฉียบแหลม และศิลปะสงครามที่งดงามปานบทกวี ครั้งหนึ่ง Aeldari เคยปกครองทั้งกาแล็กซี นครแห่งหมู่ดาวของพวกเขาส่องประกายราวกับอัญมณีบนผืนผ้า อารยธรรมรุ่งเรืองเจิดจรัส สูงเกินกว่าเผ่าพันธุ์ใดจะไขว่คว้าได้ แต่เมื่อรุ่งอรุณสุกสกาวนานวัน ความมืดแห่งความหยิ่งยโสก็เริ่มแผ่ปกคลุม เสียงหัวเราะแห่งความเสเพได้ปลุกหายนะที่ไม่มีผู้ใดหยุดยั้งได้ อาณาจักรยิ่งใหญ่พังทลาย เหลือเพียงเศษเถ้าอดีตที่ลอยเคว้งกลางหมู่ดาว แม้จะสูญสิ้นจักรวรรดิ แต่ Aeldari ก็ยังไม่ได้สิ้นอำนาจ ยังคงเป็นชนเผ่าที่สง่างาม น่าหวาดหวั่น และเกินกว่าจะมองข้าม เงาแห่งอดีตยังคงตามหลอกหลอน และไฟแห่งอนาคตยังส่องประกายลิบหลี ท่ามกลางความมืดมิดนิรันดร์ ยินดีต้อนรับเหล่าบราเธอร์ทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผมท็อปจากช่อง KumaZone กับช่วงสารานุกรมมอนสเตอร์ ในหัวข้อที่ใครหลายๆคนขอลองลงมาจากออก อย่างเอลฟ์อวกาศแห่งจักรวาล โฟร์ตี้ เค ว่าพวกเขาเป็นใครหรือตัวอะไรกันแน่ และมีที่มาอย่างไร ก็ในช่วงนี้คลิปมาช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ผมทำงานประจำแล้ว เลยต้องหาเวลาว่างมาทำคลิปเท่านั้น แต่ก็สัญญานะว่าจะออกคลิปใหม่มาเรื่อยๆครับ ถ้าผมยังไม่ตายจากงานประจำก่อนนะนะ แล้วก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ
In vengeance.
คำเตือน คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาภายในจักรวาล Warhammer โฟร์ตี้ เค โดยเป็นการรวบรวมข้อมูลจากทั้งเกมและนิยาย ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ หกสิบ ล้านปีก่อนคริสตศักราช มีเผ่าพันธุ์ลี้ลับที่รู้จักกันในนามโอนวัน ได้สร้างสรรค์สิ่งมีชีวิตอย่างครอกและ Aeldari เพื่อต่อกรกับผู้รุกรานอย่างชาวเนคอนเทียและเหล่าคาทาน ในมหาสงคราม War in Heaven โดยพวกมันได้สร้างให้ครอกเป็นตัวแทนของพละกำลังและความบ้าคลั่ง กลับกัน Aeldari ก็ถูกสร้างให้เป็นตัวแทนของสติปัญญาและความสง่างาม พร้อมทั้งแต่งแต้มพลังจิตอันล้นหลามลงไปยังสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ แต่แล้วเมื่อมหาสงครามได้สิ้นสุดด้วยความพ่ายแพ้ของเหล่าโอนวัน จนพวกมันสูญสิ้นและสาบสูญไป ชาวเนคอนเทียก็กลับกลายมาเป็นเนครอน และเข้าสู่การจำศีล เหลือเพียงแต่สิ่งมีชีวิตทรงภูมิอย่าง Aeldari ที่สืบต่อจักรวาลนี้ต่อจากพวกมัน ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า และพลังจิตอันสูงส่ง พวกเขาได้สร้างมหานครอันรุ่งโรจน์และปกครองดวงดาวน้อยใหญ่นับไม่ถ้วน จนกลายเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงของทางช้างเผือก ณ สมัยนั้น มหานครของพวกเขาเต็มไปด้วยความศิวิไลซ์ และศิลปะอันวิจิตรการตา เปรียบได้ดังสวงสวรรค์ที่หลายๆเผ่าพันธุ์ต่างใฝ่หา แต่เมื่อเวลาผ่านไปเป็นหมื่นๆปี ความรุ่งเรืองก็กลับกลายเป็นภาระของพวกเขาซะเอง เมื่อไม่มีสิ่งใดให้พวกเขาต้องท้าทาย หรือไม่มีสิ่งใดที่พวกเขาต้องดิ้นรน ความเบื่อหน่าย และความเสื่อมทรามก็เริ่มคืบคลานเข้ามาขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเริ่มหันหาความสุขสำราญทางจิตใจในรูปแบบใหม่ๆ ทั้งการเสพกามราคะ และความวิปริตต่างๆนานาที่เกินกว่าเราจะจินตนาการได้ เมื่ออารมณ์อันวิปลาสของพวกเขาพุ่งพล่านถึงขีดสุดจากทั้งความสุขและความทุกข์ พลังจิตอันมหาศาลที่ถูกปลดปล่อยออกมา ก็เริ่มก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอย่างช้าๆในมิติวอร์ป ราวๆต้นศตวรรษที่ สามสิบ มวลพลังจิตที่ถูกสะสมอยู่ในวอร์ปก็ได้เกิดการแตกหักจนได้เกิดการประสูติของเทพเคออสองค์ใหม่ที่สั่นสะเทือนไปทั้งจักรวาล ในนามเทพีแห่งตัณหา สลาเนตที่มาพร้อมกับเสียงกรีดร้องแห่งความตาย นางได้ฉีกกระชากจักรวาลให้เกิดเป็นรอยแผลที่ทำให้มิติความจริงและมิติแห่งวาร์ปหลอมรวมกันจนกลายเป็นหนึ่งเดียวที่มีชื่อว่า Eye of Terror และยังคงถูกเปิดค้างอย่างนั้นจนจวบปัจจุบัน รวมถึงวิญญาณของ Aeldari ที่อยู่ในรัศมีของเสียงกรีดร้องก็ถูกซาลาเนตดูดกลืนและต้องทนทุกข์ทรมานอย่างไม่มีที่สิ้นสุดชั่วกับชั่วกัน มหานครที่เคยเจิดจรัสก็พังทลายเหลือเพียงฝุ่นควัน แม้มหานครต่างๆจะพังพินาศแต่ไม่ใช่ทุกชีวิตที่จะดับสิ้น เหล่าอเซยานีผู้มีญาณทิพย์จำนวนหนึ่งได้ล่วงรู้ถึงหายนะที่ใกล้จะมาถึง จึงนำผู้ติดตามขึ้นไปยังคาโวที่เปรียบเสมือนดาวทั้งดวงหรือมหานครของพวกเขา แล้วจึงอพยพหนีไปก่อนเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น ทำให้พวกเขารอดพ้นจากเสียงกรีดร้องของสลาเนตและกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของเผ่า Aeldari ที่ยังรักษาระเบียบวินัยและความเข้มงวดต่อการใช้ชีวิตเพื่อควบคุมตนเองไม่ให้จิตใจตกสู่ความเสื่อมทรามอีกครั้งหนึ่ง อีกด้านหลายล้านชีวิตไม่ได้หนีทันเหมือนกับพวกอเซยานี พวกเขาถูกดูดหลังเข้าไปในเว็บเวย์ที่เปรียบเสมือนช่องว่างมิติที่ถูกถ่ายทอดมาจากโอวันทำให้พวกเขารอดชีวิตจากการสูบพลังชีวิตของซาลาเนตโดยตรง แต่ยิ่งกาลเวลาผ่านไปนานวันเข้า พวกเขาก็เริ่มกลับกลายเป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เหมือนกับรูปร่างเดิม ในที่สุดเราดาร์ก eldar ก็ถือกำเนิดในชื่อดุคารี ผู้ซึ่งรักษาชีวิตของตนเองไว้ด้วยการทรมานผู้อื่น และสูบพลังจากความเจ็บปวดและความหวาดกลัวเหล่านั้น เพื่อหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณที่โดนซาลาเนตดูดกลืนไปอย่างช้าๆ รวมถึงสร้างมหานครนามว่าคาโมเรกในส่วนลึกของเว็บเวย์ที่ปกครองมันด้วยความรุนแรงและความโหดเหี้ยม บางส่วนเลือกเส้นทางที่ต่างออกไป อย่างเอ็กโซไดที่เล็งเห็นถึงความเสื่อมทรามก่อนหน้ากลุ่มอื่นๆ และเลือกที่จะแยกตัวออกมาใช้ชีวิตเป็นของตัวเองก่อนแล้ว โดยได้มาอาศัยยังดาวที่ไม่มีผู้ใดบุกเบิก บนดวงดาวไมเดนเวิลด์ พวกเขาเน้นการใช้ชีวิตเรียบง่าย การทำการเกษตร และละทิ้งชีวิตอันศรีวิไลไว้เบื้องหลัง อีกจำพวกหนึ่งได้รับความคุ้มครองจากการนับถือเซโกราสเทพแห่งเสียงหัวเราะอย่างฮาร์เลควิน ที่ดำรงชีวิตด้วยการแต่งแต้มจักรวาล ด้วยการแสดงและศิลปะอันแปลกประหลาดของพวกมันให้ทั้งจักรวาลได้ประจักษ์ โดยมีฐานที่มั่นอยู่ที่แบ็คไลบรารีภายในเว็บเวย์ ที่เป็นหอสมุดที่เก็บงำประวัติศาสตร์และความลับของจักรวาลไว้อย่างมากมาย และในช่วงปลายสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด หลังจากความโกลาหลที่ Abaddon the Despoiler ได้สร้างขึ้น ทำให้มิติแห่งความเป็นจริงถูกฉีกกระชาก เปิดทางให้ห้วงอเวจีแห่งอิมมาเทเรียมหลั่งไหลเข้ามาสู่จักรวาล กองทัพแห่งเคออสได้ไหลทะลักออกมาจากรอยแยกที่ทอดยาวจากปลายฟากหนึ่งของกาแล็กซี่ไปจนถึงอีกฟากหนึ่ง ณ ขณะนั้นเอง ก็ปรากฏ eldar กลุ่มใหม่ขึ้นมา ในชื่ออินาริ ผู้บูชาเทพอินเอตเทพเจ้าแห่งความตายตามความเชื่อของ eldar ผู้เชื่อกันว่าการปลุกเทพเจ้าอินเอตขึ้นมา จะสามารถโค่นล้มซาลาเนตและปลดปล่อยวิญญาณของพวกเขาจากคำสาปที่ตามหลอกหลอนนานนับหมื่นๆปีได้ทำให้เหล่า eldar ที่กระจัดกระจายกันออกไปเริ่มกลับมาสนทนาและผนึกกำลังกัน แม้จะยังไม่เป็นหนึ่งเดียวกันก็ตาม แต่ก็แสดงให้เห็นถึงแสงอันลิบหรี่แห่งความหวังที่พวกเขาเฝ้ารอมาอย่างช้านาน โดยปกติแล้วเหล่า Aeldari หรือ eldar เนี่ยมีรูปร่างใกล้เคียงกับมนุษย์มากครับ แต่ด้วยความเหมือนเนี้ยก็เป็นเพียงผิวเผินเท่านั้น เพราะทั้งจิตใจและวิญญาณของพวกเขานั้นเป็นสิ่งแปลกประหลาด เกินกว่าจะอธิบายว่าเหมือนมนุษย์ได้จริงๆ โดย Aeldari มักสูงกว่ามนุษย์เพศชายโดยเฉลี่ย แขนขาเรียวยาวสง่างาม และมีใบหน้าคมคายสะดุดตาในสายตามนุษย์ ผิวของพวกเขาขาวซีดไร้ตำหนิ ประดุจหินอ่อนขัดเงา แต่กลับซ่อนความแข็งแรงยืดหยุ่นไว้ภายใน โดยเฉพาะในสนามรบ ความพลิ้วไหวและความคล่องแคล่วของพวกเขาแสดงออกมาผ่านการใช้ศาสตราวุธได้อย่างไร้ที่ติ แม้แต่ท่วงท่าที่ดูเหมือนไร้พิษภัย ก็สามารถเปลี่ยนเป็นการโจมตีอย่างแม่นยำในชั่วพริบตา เมื่อเราลองมามองใกล้ๆก็จะยิ่งเห็นความแปลกประหลาดของร่างกาย eldar ได้ชัดยิ่งขึ้นครับ หัวใจของพวกเขาเต้นเร็วเป็นสองเท่าของมนุษย์ สมองก็สามารถประมวลผลความคิดและอารมณ์ได้เร็วจนแม้แต่มนุษย์ที่ฉลาดที่สุดก็ยังดูเชื่องช้าไปเลยครับ แถมอายุขัยของพวกเขาก็ยืนยาวกว่ามนุษย์มาก Aeldari สามารถมีชีวิตยืนยาวเกิน หนึ่งพัน ปีได้ โดยไม่ถูกโรคภัยหรือความเสื่อมถอยทำลาย สิ่งที่แตกต่างแท้จริงคือพลังจิตครับ Aeldari ทุกตัวนี้มีความสามารถในการใช้พลังจิตในระดับหนึ่งเลยครับ ว่ากันว่า Aeldari ในสมัยโบราณเนี่ยสามารถอ่านความคิดได้เพียงแค่ชำเลืองมอง และหากฝึกฝนเพื่อการศึก พวกเขาสามารถบดทำลายอาวุธศัตรูได้เพียงหรี่ตามองด้วยเจตนาเท่านั้นครับ แต่ด้วยพลังจิตที่เข้มข้นของพวกเขาก็กลายเป็นดาบสองคมซะเอง เมื่อ Aeldari มีอารมณ์ถึงจุดสุดยอด หรือว่ามีอารมณ์ถึงขั้นสุด ผมอาจจะใช้คำแย่ไปหน่อย แต่เมื่อพวกเขามีอารมณ์ด้านใดด้านหนึ่งที่มากเกินไป อาจจะทำให้ปลดปล่อยพลังจิตออกมาได้แบบไม่รู้ตัวอย่างมหาศาล และเมื่อสิ่งนั้นเกิดการรวมตัวกันอย่างมากๆ ก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบ The Fall หรือการล่มสลายของพวกเขาได้ในที่สุดครับ ในทางด้านการขยายเผ่าพันธุ์ eldar ปกติเนี่ยก็สามารถตั้งครรภ์ได้เหมือนกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆครับ แต่จะต่างกันหน่อยตรงดุคารีที่เป็นเครือญาติของพวกเขา ที่มักจะเพิ่มจำนวนประชากรโดยวิธีการผสมเทียมหรือว่าการประดิษฐ์ขึ้นมาอะไรอย่างนี้ครับ และการเกิดตามธรรมชาติโดยการตั้งครรภ์เนี่ยจึงพบได้น้อยมากในกลุ่มดุคารี ผู้ที่เกิดจากครรภ์มารดาโดยตรงเนี่ยจึงถูกเรียกว่า True Born ซึ่งได้รับสิทธิพิเศษในสังคมของคาโมแรก ตรงกันข้ามกับส่วนใหญ่ที่เกิดจากหลอด พวกนี้จะถูกเรียกเหยียดๆว่า Half Born โดย True Born ผู้หยิ่งผยองอีกทีหนึ่งครับ เทคโนโลยีของเหล่า eldar ไม่ใช่เครื่องจักรหรืออาวุธดาดๆเหมือนกับเผ่าพันธุ์อื่นๆ หากแต่เป็นการประสานศิลปะเข้ากับพลังจิตจนกลายเป็นสิ่งกึ่งมีชีวิต ทุกชิ้นงานมักถูกสร้างด้วยหลักการเดียวกัน นั่นคือการใช้พลังไซโอนิกเป็นเชื้อเพลิงหรือแม่แบบ แล้วถ่ายทอดรูปร่างและการทำงานผ่านวัสดุพิเศษ ที่ตอบสนองต่อพลังไซโอนิกของผู้สร้าง วัสดุสำคัญที่สุดในการสร้างก็คือ Wraith Bone วัสดุนี้หาใช่โลหะหรือพลาสติกธรรมดาไม่ หากแต่เป็นสสารกึ่งอนินทรีย์กึ่งไซโอนิกที่ถูกปลูกและก่อรูปขึ้นด้วยท่วงทำนองแห่งพลัง โดยผู้ที่ถูกขนานนามว่า Bone Singer ซึ่งเป็นทั้งช่าง ศิลปิน และนักดนตรีในคราเดียวกัน Bone Singer จะใช้เสียงเพลงและจิตสำนึกของตน เชื่อมโยงไปกับมิติวาร์ปเพื่อดึงพลังงานจากมิติแห่งจิตวิญญาณออกมา และควบคุมให้ตกผลึกเป็น Wraith Bone ที่จะสามารถเติบโตและขยายราวกับสิ่งมีชีวิตได้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือวัสดุที่มีทั้งความแข็งแรงเกินกว่าจะทำลายง่ายๆ และยืดหยุ่นพอที่จะปรับเปลี่ยนรูปร่างได้ตามเจตจำนงของผู้สร้าง อีกทั้งยังสามารถรับรู้และตอบสนองต่อความคิดของผู้ใช้ และซ่อมแซมบาดแผลของตนเมื่อได้รับการป้อนพลัง รวมถึงยังทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการส่งผ่านทั้งพลังงานและวิญญาณได้อีกด้วย ด้วยเหตุนี้ Craftworld ทั้งมวลจึงถูกสร้างจาก Wraith Bone ที่ค่อยๆขยายตัวดุจสิ่งมีชีวิต ซึ่งเติบโตไปพร้อมกับชุมชนของ eldar อีกทั้งยานรบและเกาะต่างๆของ eldar ก็อาศัยโครงสร้างของ Wraith Bone ในการคงรูป รวมไปถึง unit ประเภท Wraith เช่น Wraithguard และ Wraithlord ที่ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องจักรกลหรือเชื้อเพลิง หากแต่ขยับเขยื้อนได้ด้วยพลังวิญญาณของผู้ล่วงลับที่ถูกผนึกไว้ใน Spirit Stone ที่ถูกฝังประสานเข้ากับ Wraith Bone อีกทีหนึ่งทำให้กลางสมรภูมิของ Aeldari พวกเขาไม่ได้ส่งเพียงทหารไปอย่างเดียว หากแต่ยังปลุกหุ่นรบที่มีทั้งความทรงจำและเจตจำนงของบรรพบุรุษมาร่วมสู้รบด้วยเช่นกัน เจ้าตัว Spirit Stone และ Infinity Circuit จึงเป็นหัวใจหลักของเทคโนโลยีทั้งหมด Spirit Stone จะทำหน้าที่เก็บวิญญาณของชาว Aeldari หลังความตาย ป้องกันไม่ให้ถูกกลืนหายไปโดยสลาเน็ต อีกทั้งยังทำหน้าที่เป็นแหล่งพลังงาน และตัวเชื่อมจิตวิญญาณสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ ในขณะที่ Infinity Circuit คือเครือข่ายคริสตัลไซโอนิกภายใน Craftworld ที่รวมวิญญาณของผู้ล่วงลับ และเป็นสติปัญญารวม ทำงานเป็นทั้งแบตเตอรี่พลังจิต และคลังความทรงจำ รวมถึงระบบประมวลผลของ Craftworld ทั้งหมด แต่หาก Infinity Circuit หรือ Spirit Stone ถูกทำลาย ระบบเหล่านี้ก็จะสูญเสียเสถียรภาพ และย้อนกลับมาทำร้ายผู้ใช้ซะเอง ในขณะเดียวกันเหล่า Drukhari หรือ Dark Eldar ก็ได้ละทิ้งพลังจิตและวิทยาการอย่าง Wraith Bone และ Spirit Stone ไปแทบจะทั้งหมดแล้วครับ และหันมาใช้โลหะผสมเซรามิกที่มีน้ำหนักเบา เพื่อสร้างอาวุธต่างๆขึ้นมาแทน เพราะพวกเขาไม่สามารถใช้พลังไซโอนิกของตัวเองในการขึ้นรูปพวกมันได้ ไม่งั้นจะเหมือนกับการจุดไฟในห้องมืดๆ จนทำให้ซาลาเนตสังเกตเห็นพวกเขาซะเองครับ ส่วนในการเดินทางข้ามกาแล็กซี่เหล่า eldar ก็ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเข้าสู่วาร์ปเหมือนมนุษย์ แต่จะใช้ Webway ซึ่งเป็นโครงข่ายมิติที่ทอดผ่านจักรวาล ในการไปโผล่ยังจุดต่างๆภายในพริบตา แต่ด้วยความโกงของวิทยาการนี้ทำให้ประตูและเส้นทางต่างๆของ Webway จึงต้องอาศัยการควบคุมที่แม่นยำและการรักษาสมดุลของพลังจิตอย่างสม่ำเสมอ หากผิดพลาดเล็กน้อย เส้นทางเหล่านั้นก็อาจกลายเป็นสายตรงสู่นรกไปแทน ดังนั้นแต่ละ Craftworld จึงมี Farseer และ Seer Cabal ที่คอยดูแลเส้นทาง และควบคุมสมดุลพลังจิตอยู่ตลอดเวลา โดย eldar แต่ละกลุ่มก็มีวิทยาการและอาวุธที่แตกต่างกันไปตามแต่ที่ตัวเองสังกัด อย่าง Shuriken Catapult ของอเซยานีที่สามารถยิงได้รวดเร็วกว่าปืนของเผ่าพันธุ์อื่นๆ เพราะใช้การสั่งการด้วยจิตในการลั่นไก และอาศัยหลักการของเครื่องเร่งแรงโน้มถ่วงภายในกระบอกปืนทำให้อาวุธพวกนี้สามารถยิงกระสุนออกมาได้เป็นร้อยๆนัด ภายในเวลาแค่ สอง วินาที อันต่อมา Pain Engine ของ Dark Eldar หรือ Drukhari ที่เป็นเครื่องจักรชีวกลที่สร้างจากการผสมผสานร่างของนักโทษกับเทคโนโลยีในการทรมาน โดยมีหน้าที่ในการเก็บเกี่ยวพลังงานจากความเจ็บปวด เพื่อมาหล่อเลี้ยงวิญญาณของ Dark Eldar และอย่างต่อมา Flip Belt ของ Harlequin ที่ทำให้ผู้ใช้สามารถเคลื่อนที่โลดโผนข้ามกำแพง หรือกระโจนข้ามสิ่งกีดขวางได้ราวกับไร้น้ำหนัก ท้ายที่สุดแล้ว เทคโนโลยีของ eldar มันก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือครับ หากแต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม และจิตวิญญาณของพวกเขา ที่เป็นเหมือนกับอนุสรณ์แห่งความทรงจำของเผ่าพันธุ์ที่ยังคงยืนหยัดท่ามกลางกาแล็กซี่อันโหดร้ายแห่งนี้ โดยที่ผมเกริ่นไปข้างต้นแล้วว่าหลังจากที่เหล่า eldar ได้กระจัดกระจายกันออกไปเนี่ย พวกเขาก็แตกแยกย่อยออกเป็นเผ่าพันธุ์ต่างๆ ที่มีทั้งวิถีชีวิตและลักษณะที่แตกต่างกันไปตามแต่ละถิ่นที่อยู่ โดยเราสามารถแบ่งพวกเขาออกเป็น ห้ากลุ่มได้ดังนี้ หนึ่ง อเซยานีหรือเหล่า eldar ที่อาศัยอยู่บน Craftworld สอง Drukhari หรือ Dark Eldar ที่อาศัยอยู่ในมหานครคาโมแลก สาม ฮาร์เลควินเหล่า eldar การละคร ผู้มีฐานที่มั่นอยู่ในแบ็กไลบรารี สี่ เอ็กโซไดหรือ eldar สตาร์ดิวอเล่ที่อาศัยอยู่บนไมเดนเวิลด์ ห้า อินนาริหรือเอลฟ์ผู้บูชาเทพอินนิแอตโดยเราจะมาเริ่มต้นที่ eldar กลุ่มแรกกันก่อนเลยครับ อเซยานีคือจะให้เรียกง่ายๆก็คือกลุ่มของเอลฟ์ผู้ดีก็ได้ครับ พวกเขาคือผู้รอดจากหายนะการดูดกลืนวิญญาณของซาลาเน็ตและอพยพหลบหนีไปใช้ชีวิตบน Craftworld เป็นบ้านหลังใหม่แทน เป้าหมายของพวกเขาคือการรักษาวิญญาณของพี่น้อง eldar ไม่ให้ถูกกลืนกินโดยเทพซาลาเน็ตและดำรงเผ่าพันธุ์ให้คงอยู่ต่อไป เพื่อหลีกเลี่ยงความเสื่อมทรามเหมือนบรรพชนในอดีต อเซยานีใช้ระบบแพทย์หรือเส้นทางชีวิตที่ทุกคนในเผ่าต้องเลือกศึกษาเพียงครั้งละหนึ่งเส้นทางเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางแห่งนักรบ เส้นทางผู้พยากรณ์ หรือเส้นทางแห่งช่างฝีมือ และจะสามารถเลือกเส้นทางใหม่ได้ก็ต่อเมื่อบรรลุศาสตร์ต่างๆของเส้นทางนั้นๆแล้ว ด้วยระบบของแผนนี้เองทำให้เหล่า eldar แห่ง Craftworld เป็นพวกที่มีระเบียบวินัย และเชี่ยวชาญในหน้าที่ของตนเป็นอย่างมาก และ Craftworld แต่ละแห่งก็มีเอกลักษณ์และความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันไป อย่างอุนเวที่เชี่ยวชาญพลังจิต หรืออะไรทอล์กที่เน้นการลอบเร้นและการโจรกรรมเป็นต้น ปกติแล้วเหล่าอเซยานีจะมีสภาผู้อาวุโส เป็นทั้งผู้นำทางการเมือง ศิลปะ วัฒนธรรม และการปกครอง ที่ทำงานร่วมกับ Farseer ที่มีหน้าที่ในการทำนายอนาคต และชี้นำเส้นทางของ Craftworld นั้นๆ โดยพวกเขาจะเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลสูงสุด เพราะทุกการตัดสินใจใหญ่ๆ ต้องอาศัยวิสัยทัศน์ของพวกเขาเท่านั้น โดยเหล่า eldar แต่ละ Craftworld จะพึ่งพาเทคโนโลยีอย่าง Spirit Stone และ Infinity Circuit เพื่อเก็บรักษาวิญญาณหลังความตาย และป้องกันการถูกดูดกลืนโดยสลาเน็ต และใช้เทคโนโลยีนี้คู่กับการปฏิบัติวิถีชีวิตอันเข้มงวด เพื่อควบคุมความอยากและความมืดในจิตใจของพวกเขา เผ่าต่อมา ดุคคารีหรือ Dark Eldar พวกเขาคือ eldar ที่เลือกเส้นทางที่มืดมนที่สุด แทนที่จะละทิ้งความเสื่อมทรามอย่างอัสเซยานี พวกเขากลับยึดมั่นจนกลายเป็นวิถีชีวิตของพวกเขาซะเอง และตั้งรกรากอยู่ในนครมหึมาภายในเว็บเวย์ที่มีชื่อว่าคาโมแดก ซึ่งถูกขนานนามว่าเมืองแห่งเงา ที่เต็มไปด้วยการทรมานและความเสื่อมทราม สิ่งที่ทำให้ดุคารีแตกต่างจากเผ่าพันธุ์ eldar เผ่าอื่นๆเลยก็คือ วิธีการเอาตัวรอดจากการถูกซาลาเน็ตกลืนกิน พวกเขาไม่ใช้ Spirit Stone แบบอัสเซยานี แต่กลับกัน พวกเขาจะยืดอายุและพลังชีวิตด้วยการดูดซับความทุกข์ทรมาน และวิญญาณของผู้อื่น การทรมานเชลย และการสังหารเหยื่อจึงเป็นทั้งความบันเทิง และความจำเป็นที่พวกเขาต้องทำ สังคมภายในดูคารีนั้นโหดร้าย และเต็มไปด้วยการทรยศหักหลัง โครงสร้างหลักของสังคมพวกเขาแบ่งเป็นสามเสาหลักที่คานอำนาจกันอยู่ ได้แก่คาบาว กลุ่มการเมืองและทหาร วินเขา นักรบผู้โหดเหี้ยมที่ต่อสู้ในสนามประลองเพื่อความบันเทิงและเกียรติยศ และเฮมอนคูลิโคเวน เหล่านักทดลองผู้สร้างเครื่องมือทรมานและสัตว์ประหลาด สามเสาหลักนี้ไม่มีมิตรแท้ มีแต่การหักหลังเพื่อช่วงชิงอำนาจ ทำให้การเมืองภายในคาโมแลกเต็มไปด้วยความไม่น่าไว้วางใจและความหวาดกลัว ในทางด้านการสงคราม ดุคารีจะเชี่ยวชาญการจู่โจมด้วยความรวดเร็ว ยานรบอย่างไรเดอร์และเวนอมออกแบบมาให้รวดเร็ว และบรรทุกนักรบได้จำนวนหนึ่ง พอที่จะบุกจู่โจมศัตรูอย่างฉับพลัน ก่อนที่จะหายตัวกลับเข้าไปในเว็บเวในพริบตา พวกเขาจะไม่เน้นทำสงครามยืดเยื้อ แต่จะใช้กลยุทธ์ตีแล้วหนี เน้นสร้างความหวาดกลัว และกวาดต้อนเชลยกลับเมืองของตน เผ่าต่อมา ฮาร์เลควิน หรือเหล่าเอลฟ์การละคร พวกเขาคือเอลฟ์เร่ร่อนที่อาศัยอยู่ในเว็บเวย์และมีฐานที่มั่นอยู่ที่แบ็คไลบรารีและบูชาเทพเจ้าแห่งเสียงหัวเราะอย่างเซโกลาสเมื่อใดที่ฮาร์เลควินสักตนเสียชีวิต พวกเขาจะไม่ถูกซาลาเน็ตดูดกลืนวิญญาณไป แต่องค์เทพเซโกลาสจะดึงวิญญาณของพวกเขาไปยังที่พำนักของพระองค์แทน พวกเขาเป็นทั้งนักรบ ศิลปิน และนักแสดงในเวลาเดียวกัน ทุกการกระทำของพวกเขาผูกพันกับการเล่าเรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นการถ่ายทอดประวัติศาสตร์ ความรุ่งเรือง ความล่มสลาย และความหวังของเผ่า eldar ผ่านการเต้นรำและเสียงดนตรี และการแสดงที่แฝงไปด้วยพิธีกรรมทางศาสนา นอกจากจะเป็นศิลปินแล้ว พวกเขายังเป็นนักรบที่เก่งกล้าในสนามรบมาก ฮาร์เลควินสามารถต่อสู้ด้วยความเร็วและความพลิ้วไหว และการพรางตาเหมือนนักแสดงบนเวที พวกเขาใช้อาวุธอย่างฮาร์เลควินคิดที่สามารถทำลายร่างศัตรูได้จากภายใน และยังมีหน้ากากลึกลับที่ใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างภาพลวงตาทำให้ศัตรูสับสน พวกเขาสามารถเคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วราวกับกำลังเต้นรำอยู่ในสนามรบ ทำให้เป็นหนึ่งในกองกำลังที่จับทางได้ยากที่สุดเลยครับ โครงสร้างสังคมของฮาร์เลควินไม่ได้แบ่งเป็นรัฐหรือสภาเหมือนกับอัสยานี แแต่แบ่งเป็นบทบาทที่เป็นทั้งทางศาสนาและทั้งทางการรบ เช่นทรูปเป็นคณะการแสดงและนักรบ ชาโดเซียเป็นนักเวทและผู้เล่าเรื่องเป็นต้น สิ่งสำคัญคือฮาร์เลควินไม่ได้จงรักภักดีต่อคาร์ฟเวิลด์หรือว่าเมืองใดๆ แต่ถือว่าตนเป็นผู้พิทักษ์แห่งความจริงของเผ่า aeldari พวกเขาสามารถปรากฏตัวได้ทั้งในหมู่อาเซยานี ดุคารี หรือแม้แต่อินาริ โดยไม่ถูกปฏิเสธ เพราะทุกฝ่ายต่างยอมรับว่าบทบาทของฮาร์เลควินอยู่เหนือการเมืองและการแบ่งแยกเผ่าพันธุ์ กลุ่มต่อมา เอ็กโซได หรือกลุ่ม eldar สตาร์ดิวนั่นเองครับ พวกนี้เป็น eldar ที่ปฏิเสธความเสื่อมทรามของสังคมเอลฟ์ในสมัยก่อนจะเกิดหายนะ และแยกตัวออกมาใช้ชีวิตบนดาวเคราะห์อันห่างไกล ชีวิตของชาวเอ็กโซไดนั้นแตกต่างจากเออร์เซยานีและดุคารีอย่างสิ้นเชิงเลยครับ พวกเขามีวิถีชีวิตแบบเน้นการทำการเกษตร และผูกพันกับธรรมชาติและดวงดาวที่พวกเขาอาศัยอยู่เป็นอย่างมาก และจะเรียกดินแดนที่ตนสร้างว่า Maiden World ดาวอันอุดมสมบูรณ์ที่ครั้งหนึ่งเคยถูก aeldari โบราณบ่มเพาะไว้ให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต แม้จะดูเรียบง่าย แต่เอ็กโซไดก็ไม่ได้ไร้พลังครับ พวกเขายังคงใช้เวทโบนและเทคโนโลยีพลังจิตของเผ่าพันธุ์ aeldari ผสมผสานกับวิถีการเกษตรและการเลี้ยงสัตว์ขนาดยักษ์ เช่นเมกาดอน และดากอน ที่พวกเขาใช้เป็นทั้งพาหนะและอาวุธสงคราม สังคมของชาวเอ็กโซไดมีลักษณะเหมือนกึ่งชนเผ่ากึ่งศักดินา แต่ละ Maiden World จะมีโครงสร้างการปกครองของตัวเอง ไม่ได้รวมศูนย์เหมือนกับ Craftworld ของอัสยานี ถึงพวกเขาจะมีความอิสระสูง แต่ก็ยังคงรักษาความเชื่อเก่าแก่เกี่ยวกับเทพเจ้าของ aeldari และดำรงวิถีชีวิตใกล้ชิดกับธรรมชาติมากกว่าเผ่าอื่นๆครับ คล้ายๆกับอัสยานีในการใช้ Infinity Circuit ในการกักเก็บวิญญาณของผู้วายชน เพื่อหลบหนีจากซาลาเน็ตชาวเอ็กโซไดเมื่อพวกเขาเสียชีวิต จิตวิญญาณของพวกเขาจะถูกดูดเข้าไปหลอมรวมกับ World Spirit และหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับดาวที่พวกเขาอาศัยอยู่ และต่อมา eldar กลุ่มสุดท้าย อินนาริ คือกลุ่มสายเลือด aeldari รุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์การล่มสลาย และถือเป็นการรวมตัวของ eldar หลายๆเผ่าพันธุ์ ทั้งเอเซยานี ดุคารี ฮาเลควิน และบางส่วนของเอ็กโซได โดยสิ่งที่ทำให้อินาริแตกต่างคือการนับถือเทพอินิแอดซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งชีวิตและความตาย พลังของอินิแอดเชื่อกันว่าสามารถต่อกรกับซาลาเน็ตและช่วยให้วิญญาณของ aeldari ที่ถูกกลืนกินรอดพ้นได้ อินาริเกิดขึ้นเมื่ออีฟเลนหญิงที่ได้รับพลังแห่งการฟื้นฟูและการเชื่อมต่อกับเทพอินิแอดได้ปรากฏตัว และรวบรวมผู้ศรัทธาในแนวทางใหม่ กลุ่มอินาริประกอบด้วยนักรบจากหลายสายของ aeldari เช่นอัสยานีที่ยังคงรักษาวินัย ดุคารีที่เชื่อในเส้นทางนี้เพื่อชดใช้บาป ฮาเลควินที่สนับสนุนเซโกลาในการเล่าเรื่องราว และบางเอ็กโซไดที่เข้าร่วมเพื่อรักษาธรรมชาติที่พวกเขารักและนับถือ นักรบของชาวอินาริสามารถใช้อาวุธและเทคโนโลยีเหมือนกับอัสยานี แต่เสริมด้วยพลังของอินนีแอดซึ่งทำให้พวกเขามีความสามารถในการต่อสู้กับปีศาจของซาลาเน็ตระบบการรบของอินาริมักใช้ความเร็วและพลังจิตผสมกับพลังจากเทพอินีแอดทำให้พวกเขากลายเป็นกองกำลังที่ทรงพลังและยืดหยุ่นเป็นอย่างมากและแสดงให้เห็นถึงความหวังที่จะนำพา eldar ให้รอดพ้นและกลับมาสู่ความเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งหนึ่งและนี่ก็คือเรื่องราวย่อๆแบบย่อโคตรๆของ Aeldari เผ่าหูยาวแห่งจักรวาล โฟร์ตี้ เค ก็จบกันไปแล้วนะครับกับสารานุกรมมอนสเตอร์ของเราในคลิปนี้แล้วก็ขอโทษที่หายไปสักพักเลยนะครับหวังว่าจะยังไม่ลืมกันนะในอนาคตผมก็มีแผนจะขยายไปทำเรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องเลยครับหรือใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำมาได้ทางคอมเมนต์ข้างล่างเลยครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ